ครับก็สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็อยู่บนทางด่วนอีกนะครับ
ใช้เลนขวาแล้วขับตรงไปเรื่อยๆ
แถวพระรามเก้านะครับ ด้านซ้ายที่มีตึกเยอะๆนี่นะครับ ด้านขวาก็ตึกเยอะนะครับนี่ แถวเพชรบุรีนะครับ ทางด้านขวา ด้านซ้ายอสมทนะครับ
ใช้เลนขวาแล้วขับตรงไปเรื่อยๆ
เที่ยวนี้จะไปส่งของที่รามอินทรานะครับ แถวคู้บอนนะครับ ไม่ใช่รามอินทรานะ น่าจะเป็นแถว พหลโยธินหรือเปล่านะครับ จ่ายค่าทางด่วน ยี่สิบห้า บาทนะ ด่านพระรามเก้านะครับ จ่ายเงินสดนะ ก็จะรอคิว ถ้าเป็น Easy Pass นะครับ ก็น่าจะเร็วนะครับ เพราะว่า ไปถึงปุ๊บ มันก็สแกนทันทีนะครับ ประตูก็เปิด รถก็วิ่งไปต่อโดยที่ไม่ต้องหยุดนะ Easy Pass เขาก็ให้สมัครได้นะครับ เนี่ยบนทางด่วนนี้เขาก็มี ป้อมนะครับ ให้เข้าห้องน้ำให้ทำ Easy Pass ได้นะครับ แค่มีบัตร ประชาชนนะ กับเงินสามร้อยบาทก็ทำได้แล้ว แต่ว่าผมยังไม่อยากทำนะครับ เพราะว่าไม่ได้ขึ้นทุกวัน เจ็ดสิบห้าบาทเชียว เขาออกให้ห้าสิบบาท นี่นะครับ ตรงนี้จะมีป้อม มีที่จอดรถสำหรับ ฉุกเฉินนะครับ เข้าห้องน้ำอะไรพวกนี้นะครับ ผมก็จะไปลงรามคำแหงนะ ทางออกต่อสองศูนย์สี่นะ รามเก้า ถนนพระรามเก้า ตรงไปก็จะไป ศรีนครินทร์นะครับ ถนนเส้นนี้ไป ศรีนครินทร์ รามอินทราบางนานะครับ
ตรงไปเรื่อยๆอีกหนึ่งกิโลเมตรจากนั้นเลี้ยวซ้ายแล้วใช้ทางออก ตอ สองศูนย์สี่ มุ่งหน้าสู่รามอินทรา
จะต้องไปขึ้นอีกหนึ่งด่าน
อีกห้าร้อยเมตรเลี้ยวซ้ายแล้วใช้ทางออก ตอ สองศูนย์สี่ มุ่งหน้าสู่รามอินทรา
จะต้องไปต่อที่รามอินทรานะครับ คู้บอนนะครับ ต้องไปที่รามอินทรา
อีกสองร้อยเมตรเลี้ยวซ้ายแล้วใช้ทางออก ตอ สองศูนย์สี่ เพื่อออกจากทางต่างระดับ
ไปทางรามอินทรา ตรงไปก็ศรีนครินทร์นะครับ
เข้าสู่เลนสำหรับซ้ายสุดจากนั้นอีกสองร้อยเมตรเมื่อถึงทางแยกให้ใช้เลนเลี้ยวซ้ายมุ่งหน้าไปทางรามอินทรา
มาทางนี้ก็ ตรงไปก็ไปรามคำแหงนะครับ เราจะต้องไปตามแมปนะครับ ไปรามอินทรา จะต้องไปเข้าอีกหนึ่งด่านนะ
อีกสองร้อยเมตรเมื่อถึงทางแยกให้ใช้เลนเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ทางพิเศษฉลองรัชมุ่งหน้าไปทางรามอินทรา เข้าสู่เลนสำหรับซ้ายสุดจากนั้นอีกหนึ่งร้อยเมตรเลี้ยวซ้ายเมื่อถึงทางแยก
สี่สิบห้าบาท รามอินทราไปทางไหนอะ กลัว กลัวพลาด อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งด่านนะครับด่านนี้จะไปทางรามอินทรานะ ลูกค้าเที่ยวนี้ได้เงิน สี่ร้อยแปดสิบสองบาทนะครับ
อีกสามร้อยเมตรใช้ทางร่วมฝั่งขวาเข้าสู่ทางพิเศษฉลองรัช
ได้ สี่ร้อยแปดสิบสอง บาทลูกค้าให้เป็นเงินสดนะครับให้มา หกร้อยห้าสิบ บาทนะครับ น่าจะบวกค่าทางด่วนมาแล้วนะครับ เราก็ ขอเขาเพิ่มอีกห้าสิบบาทนะครับเป็นค่าทางด่วนเขาก็ใจดีนะ เขาก็ให้นะครับ แล้วก็มา สรุปแล้วขึ้นทางด่วนมา นี่ด่านที่สามนะครับ ขอบินหน่อยนะครับพี่ รามอินทราออกซ้ายนี่ว่า ไม่ผิดถ้าไปทางขวานี่ไปบางนา สรุปแล้วจ่ายค่าทางด่วน ห้าสิบ กับสี่สิบห้าเป็นเก้าสิบห้า เก้าสิบห้าบวกยี่สิบห้า
อีกหนึ่งร้อยเมตรใช้ทางร่วมฝั่งขวา
ร้อยสิบร้อยยี่สิบบาทโอ้โห รับงานเที่ยวเดียวนี่ค่าทางด่วนร้อยยี่สิบ คงหวังว่าคงจะ
ทางพิเศษฉลองรัช สิบกิโลเมตร
สี่แปด ไปกันต่อนะครับ ทางด่วนรามอินทรา ขับรถหาเงินนะครับส่งของ วันนี้ได้แล้ว เที่ยวที่สามนะครับเที่ยวนี้เป็นเที่ยวที่สาม สองเที่ยวที่แล้วได้สี่ร้อยแปดสิบ เที่ยวนี้อีกหกร้อยห้าสิบ พัน หนึ่งร้อยสามสิบบาทนะครับ ได้แล้วพันหนึ่งร้อยสามสิบบาท น้ำมันก็ ลดไปไม่เยอะนะ เพราะว่าน้ำมันมีอยู่ครึ่งถังยัง ลดไปยังไม่ถึงขีดเลยนะครับ ไปกันต่อนะครับ ต้องสั่งอะไรจากแท็กซี่ เที่ยวนี้เรารับเป็น
และ ของนามสกุลไปเรื่อยๆ
รับเป็นยางรถยนต์นะครับ ยาง ยางใหม่นะครับจากแถว วงเวียนยี่สิบสองนะครับไปส่งรามอินทรา สี่เส้นนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ